เนี่ยคนขับขึ้นไปดูเองครับว่าจะใส่ยังไงเออแล้วแต่ครับแล้วแต่สะดวก อันนี้เราขึ้นไม้เบญจพรรณครับ ไม่ฟืนไม่ฟืน เนี่ยคนงานกำลังเอาใส่บุ้งกีครับ ดูตกหลุม สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่างนังออนทัวร์ซัมมัวครับ นี่ครับพลขับของเราครับน้องทราย ไม่ใช่ทรายเจริญบุรีครับ น้องทรายทราย
หน้าเหนือหน้าสอง
นี่ครับโสดครับโสดติดต่อได้ครับอืม พร้อมโอนไหมพร้อมโอนไหมเออ
พร้อมครับ
นี่ตุ๊กตามินเนี่ยนด้วย
หมดแล้วครับ
นี่ นี่คนงานของเรากำลัง ยกไม้ขึ้นรถ รถขุดครับรถขุด เราจะจัด สรรหาแต่ไม้ที่สวยครับใส่รถนะ เดี๋ยวไปขายเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่โอเคครับถ้าไม่สวย เดี๋ยวไปดูข้างบนรถนะครับ นี่ครับด้านบนมุมสูงครับกำลังใส่ประมาณนี้ครับ ฝั่งนู้นก็แมคโครกำลังตักดินอยู่ครับ ยกมาแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ